สาม อ่ะเริ่มแล้ว
ครบเจ็ดปีแล้วนะ
กันแรงเนี่ย
ป่าป่าป่า
แล้วอะไรก่อนไปพูดหน่อยเร็ว
กู
ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา
กูเป็น
รักเหมือนเดิม
ตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่
แน่ใจว่าจะไม่น้อยลง
ล้อเล่น
เหี้ย
จังไรแล้ว
กูกูเป็นพยาธินะ
น้องรักมึงเอาแลมโบ้ไป
แลมโบ้ไม่โดนไม่กล้า
เว้ยแลมโบ้
แลมโบ้ โอ้โหมันสั้น สั้นหามาขนาดนั้นแลมโบ้ ไปแล้ว
เว้ย
ของกูหลอน
กูถ่ายยันแลมโบ้มึงไปตัดต่อเองนะ
รักกูมากเลยไล่กูอยู่ข้างหลังเนี้ย
กูรักมึงแต่บางครั้งกูกลัว อุ้ยแม่ลูก
เนี่ยขากระดาษกระดาษให้กูเป็นรอย
แล้วกูเปิดแฟลชยังไงวะน้องรัก มึงสอนกูหน่อยดิ
เลยของกูไม่ขึ้น
เปิดไฟให้กูด้วยแฟลชกูทำไม่เป็น
Happy birthday to you.
Happy Anniversary นะ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Day to you
อ้าวอ้าว
Happy birthday Happy birthday
Birthday อะไรอ่ะ
Happy birthday วันเกิดวันเนี่ย
ไม่ไม่ใช่วันเกิด ครบรอบครบรอบ
อะไรนะ ต้องพูดว่าอะไรภาษาอังกฤษ
ครบรอบ เจ็ดเจ็ดปี
Happy Anniversary
anniversary อ่ะจุ๊บจุ๊บใส่กล้องหน่อยแล้วจุ๊บ
แอนนิเวอร์
แลกลิ้นแลกลิ้น
แอนแอนนิเวอร์คนจะปี
เฮ้ยดูเขินดิ
แอนนิเวอร์
อ่ะ หอมแก้มก่อนก่อนเป่า
ไม่ใช่แอนแอน แอนแอนนิเวอร์คนจะปี
แฮปปี้แฮปปี้คืนนี้มีปี้ปี้เผื่อกูด้วย
รักเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมเมื่อไหร่บอกกูด้วยเหมือนเดิมเมื่อไหร่
เหมือนปีที่แล้วเหมือนปีที่แล้ว
ตอนไหนตอนนั้นมึงทำกันยังไงทำให้กูดูหน่อยสิ
ฮะ หมดไปขวดนึงแล้ว
นุ้ยมึงนั่งห่างมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ขวดไม่ได้หมดขวดหมดหนึ่งลิตร
เฮ้ยอย่าบอกเลยอย่าถ่ายช่วงล่างนะ
หมดหนึ่งลิตร
ถ่ายหมดเลยอ่ะ อ่ะยังไงทำให้ดูหน่อยเร็วเมื่อก่อนรักกันยังไงอ่ะหนึ่งสองสาม
สภาพ
เบาอย่ากลัวเตือน
เอ้ยผู้หญิงแรดนะเนี่ยกูดูแล้ว
เอาสักขี่มาละให้ให้กูหอมทิ้งมาละ
อ่ะอ่ะเข้าไป
เอ้าเอ้าสักทีมาแล้ว
ฮะ ให้กูหอมเหรอ
มึงถือเดี๋ยวกูเข้ามาเอง
เออให้กูหอมใช่ปะ
สามคนผัวเมีย
ให้กูหอมใช่ปะ
สามคนผัวเมียเฮ้ยถ่ายเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นนะดิ
ให้กูหอมใช่ปะล่ะเสร็จเสร็จกูแล้วอีกคนเนี้ย
สามคนผัวเมีย สี่สี่คนผัวเมีย
กูว่าปูนเสื่อมก็เพราะมึงอะน้องรัก
เสร็จเสร็จกูแล้ว เนี่ย
ขอให้มีความสุข
ได้ที่กันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขอให้มีความสุขรักเพื่อน
โอเค
นานๆรักตลอดไปนะ
โอเค
มัน
ฝาก
มันก็แบบว่าแก่แล้วมันก็ไม่คิดจะไปหาใครแล้วว่าดูแลมัน
ฝากฝาก แต่ละคน เดี๋ยว ฝ่ายคำลา ฝ่ายคำลา
อีแพงอีแพง ฝากอีแพงดูแลมันด้วยนะ
ได้มันแล้วก็อย่าปล่อยมันทิ้ง
ใช่ถ้าจะทิ้งมันทิ้งตอนมันเป็นสาวๆอย่าทิ้งมันตอนแก่เดี๋ยวมันไปหาใครไม่ได้
เหี้ย
อ่ะโอเคแล้วนะ
รักไหม
ไม่ล่ะ
ไม่รัก
ใครเล่นๆอะ เล่นไปไงแล้วตอนนี้กูยังไม่มี
ตอนนี้กูเริ่มเบื่อมึงแล้วบอกเลย
แต่กูก็มีกิ๊กนะตอนเนี้ย
อ้าวตายแล้วตีกันคืนนี้กูไม่รู้
มีกิ๊ก มีกิ๊กแต่ยังไม่ไม่เรียกกัก
กัก กูมีกักนะ
ยังไม่มีกัก
อีนี้ตัวเซียมเดี๋ยวกูถ่ายหน้าไว้ก่อน
มึงเอากูผอมไหมนะ
เอาแค่นะยิ้ม
หมดขวดแล้วเนี่ยเนอะนิดนึงอ่ะ
ลิตรนึงอ่ะ
อืม
หมดขวดแล้วอ่ะ
พอแล้ว
พอละเดี๋ยวไปตัดต่อเอง
พอละ
รูปไหนเพื่อนอ้วนไม่ต้องมาลงนะ
ไปซื้อจากไหน
ข่มขืนเหรอข่มขืน
ซื้อ มาจากอะไร
ข่มขืน